วัสดีครับผมเอิร์กจาก Farmluxguppy นะครับคลิปแนวนี้เนี่ยจะเป็นคลิป คิว แอนด์ เอ ตอบคำถามเกี่ยวกับปลาบอลลูนนะครับผมผมได้ทำการ list มาแล้วนะว่ามีคำถามไหนบ้างที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะรวมถึงมือใหม่เนี่ยควรรู้ข้อไหนบ้างนะครับผมผมได้ทำการ list มาแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตั้งแต่ข้อแรกจนถึงข้อสิบเนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มมาที่ข้อแรกเลยนะครับผมที่ข้อแรกนะครับผมข้อแรกเนี่ยเป็นคำถามยอดฮิตมากๆแล้วมือใหม่เนี่ยถามกันเยอะมากคือปลาบอลลูนเลี้ยงยากไหมแล้วเหมาะกับมือใหม่ไหมนะครับผมผมจะมาตอบคำถามให้แต่อย่างที่บอกนะทุกคน อ่าในคลิปเนี้ยมันเป็น จากประสบการณ์ที่ผมทำฟาร์มปลามานะครับผมตั้งแต่หางนกยูงจนถึงปลาบอลลูนเนี่ยเป็นประสบการณ์ล้วนๆนะครับผมเพราะฉะนั้นฟังแล้วฟังไว้ถ้ารู้สึกว่ามันถูกต้องก็เอาไปใช้นะครับผมปลาบอลลูนนะในมุมผมนะค่อนข้างเหมาะกับมือใหม่มากๆนะครับผมใครที่แบบว่าเพิ่งเริ่มเลี้ยงปลาหรืออยากจะลองเลี้ยงปลาสวยงามพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นปลาบอลลูนหรือปลาหางนกยูงเนี่ย เริ่มได้หมดเลยหางนกยูงก็เหมาะกับมือใหม่ปลาบอลลูนก็เหมาะกับมือใหม่แต่ว่าวันนี้มันเป็นคลิปของปลาบอลลูนเพราะฉะนั้นผมจะพูดใน part ของปลาบอลลูนครับปลาบอลลูนเนี่ยคือข้อดีเลยเขาเลี้ยงง่ายแล้วมีความทนกว่าปลาหางนกยูงคือด้วยความที่เขาเป็นตัวใหญ่เนาะ มันก็จะรู้สึกว่าถึงความทนเวลาป่วยอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกฟื้นตัวเร็วกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นมือใหม่นะครับผมอยากจะลองเปิดใจเลี้ยงปลาดูนะครับผมปลาบอลลูนเนี่ยเป็นหนึ่ง choice ที่ น่าสนใจมากๆเป็นเป็นแบบว่าปลาที่เลี้ยงง่ายเหมาะกับมือใหม่อัตราการตายการป่วยเนี่ยค่อนข้างน้อยการเพาะพันธุ์ก็ง่ายการให้ลูกก็ง่ายการเลี้ยงดูหรือการเซตตู้อะไรเงี้ยก็ง่ายคือเรียกว่าง่ายซะส่วนใหญ่เลยนะครับผม แล้วใครที่เป็นมือใหม่นะอยากจะดูวิธีการเลี้ยงปลาบอลลูนนะครับสามารถย้อนดูคลิปเก่าๆของเราได้เลยนะครับผม อ่านี่ก็จบข้อแรกไปส่วนข้อที่สองเนี่ย ข้อที่สองจะเป็นเรื่อง อาปลาบอลลูนอันนี้คือเป็นคำถามที่ตามมาจากอาตัวปลาหางนกยูงเลยคือปลาบอลลูน ควรมีออกซิเจนไหมนะครับผมผมจะตอบให้นะคือปลาบอลลูนเนี่ยสามารถอยู่ได้ทั้งสองแบบเลยคือมีออกซิเจนและไม่มีออกซิเจน เดี๋ยวผมขอพูด part ที่เป็นไม่มีออกซิเจนก่อนละกันไม่มีออกซิเจนเนี่ยเข้าใจได้ในคนที่แบบว่าเลี้ยงแล้วแบบว่าอาอยู่ในห้องหรืออยู่ในคอนโดแล้วแบบว่าปั๊มลมเนี่ยมันจะค่อนข้างมีเสียงดังเราอาจจะไม่สะดวกเตียงเพราะเสียงมันดังรบกวนการนอนหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย แต่ว่าควรระวังไว้ถ้าเราไม่มีออกซิเจนเนี่ย น้ำเนี่ยมันจะเสียเร็วอันนี้เป็นเรื่องแบบมาตรฐานอยู่แล้วน้ำมันจะเสียเร็วแล้วเราไม่ควรเลี้ยงปลาที่มันแออัดจนเกินไปถ้ายิ่งแออัดปลามันจะยิ่งไม่มีอากาศแล้วมันก็จะป่วยแล้วก็ตายได้ง่ายนะครับผมแต่ว่าถ้าอย่างตู้นี้เห็นไหมมาดูตู้นี้ อันนี้เนี่ยเป็นตู้ที่มีปลาอยู่ค่อนข้างเยอะมากแต่มันจบตรงที่ผมมีตัวกรองฟองน้ำนะครับผมกรองฟองน้ำก็คือตัวทำออกซิเจนอันนี้เนี่ยจะพูดถึง part ของคนที่เลี้ยงแล้วอยากจะมีออกซิเจนนะครับทุกคนผมอ่ะ จะไม่ค่อยแนะนำพวกหัวทรายคือถามว่าได้ไหมได้ แต่หัวทรายเนี่ยมันจะทำได้แค่เพิ่มออกซิเจนคือมันจะมีฟองอากาศออกมาแบบนี้แค่นั้นจบเลยแต่ว่ากรองฟองน้ำเนี่ยมันจะมีตัวออกซิเจนเป็นฟองน้ำฟองอากาศออกมาเนี่ยแล้วตัวฟองน้ำเนี่ยมันสามารถซับสิ่งสกปรกได้ด้วย คือมันก็จะทำให้แบบว่าน้ำเราเนี่ยเสียช้าลงไปอีกแล้วก็ปลาก็จะสบายตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นข้อสองเนี่ย ออกซิเจนเนี่ยมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ถ้าคนที่ไม่มีระวังเรื่องความแออัดของตู้นะครับผมระวังเรื่องคุณภาพน้ำดีๆนะครับผม ที่ข้อที่สามนะครับผมก็คือเรื่องอาหารว่าปลาบอลลูนกินอาหารอะไรได้บ้างนะครับผมแบ่งได้เป็นสองหลักเลยก็คือเอ้ยสองอย่างหลักๆก็คือหนึ่งอาหารเม็ด แล้วสองคืออาหารสดนะครับผมอาหารเม็ดนี่ก็คืออะไรก็ได้ทั่วไปจะอาหารเม็ดเนี่ยก็จะย่อยมาอีกมีอาหารที่เป็นเป็นเม็ดแล้วก็อาหารที่เป็นอาหารปั้นมันจะเป็นผงครับแล้วเราก็มาผสมน้ำมันก็จะเป็นก้อนๆครับเอามาปั้นได้มีทั้งสองแบบส่วนอาหารสดเนี่ยก็จะแบ่งจากที่ผมให้นะผมจะมีอาร์ทิเมียลายแดงลายทะเลแล้วก็ไส้เดือนน้ำผมจะให้อยู่สี่ตัวหลักคือพวกเนี้ยให้ได้หมดเลยนะครับผมอาหารสดเนี่ยก็ระวังเรื่อง แหล่งที่มา ถ้ามันสกปรกเนี่ยปลามันจะร่วงง่ายแต่ถ้าสมมติว่าเราที่เป็นคนเลี้ยงแบบว่าทั่วไปเลี้ยงเพื่อความสวยงามเนี่ยใช้อาหารเม็ดหรืออาหารปั้นเนี่ยจะค่อนข้างดีกว่าแต่อาหารปั้นเวลาปั้นก็ระวังเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเหลือเยอะแล้วมันละลายไปกับน้ำเนี่ยมันจะทำให้อ่าน้ำมันเสียเร็วหรือขุ่นเร็วนะครับผมเพราะฉะนั้นกรองฟองน้ำอย่างที่ผมพูดไปในข้อที่สองเนี่ยก็ช่วยได้มันก็ช่วยซับแบบว่าทำให้มันน้ำทำให้น้ำมันใสได้ในระดับหนึ่งนะครับผม ส่วนข้อที่สี่นะครับผมข้อที่สี่เนี่ยคือค่าน้ำหรืออุณหภูมิน้ำเนี่ยควรอยู่ประมาณเท่าไหร่สำหรับปลาบอลลูนนะอันนี้คือยึดจากค่าน้ำของที่ฟาร์มเลยนะครับทุกคนก็คือค่าน้ำของผมเนี่ย ทำเหมือนปลาหางนกยูงเลยก็คืออยู่ระหว่าง pH pH นะเจ็ดถึงเก้าแต่ของที่ฟาร์มเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ ประมาณนี้วิ่งอยู่ประมาณนี้ ไม่ได้ต่ำกว่านี้นะครับผมซึ่งมันเป็น ค่า pH ที่เหมาะกับการเลี้ยงปลาไม่ว่าจะเป็นปลาบอลลูนหรือปลาหางนกยูงส่วนอุณหภูมิอุณหภูมิเนี่ยยึดอุณหภูมิเดียวกันกับปลาหางนกยูงได้เลยก็คือ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศานะครับผม อ่าแล้วก็เรื่องอุณหภูมิเนี่ยผมเสริมให้นิดนึงบางคนเนี่ย พี่ครับผมเลี้ยงในห้องแอร์อันนี้ผมเจอบ่อยมากผมเลี้ยงในห้องแอร์ทำยังไงดีนะครับหลักการแก้ง่ายๆนะติดฮีเตอร์ครับผมถ้าไม่อยากย้ายสถานที่เลี้ยงติดฮีเตอร์ช่วยได้เพราะว่าเวลาที่สมมุติว่า เราปิดแอร์สมมติอุณหภูมิน้ำอยู่สักยี่สิบเก้า เราเปิดแอร์เนี่ยแอร์มันตกลงมาแล้วแบบอุณหภูมิมัน drop ลงไปยี่สิบห้าเนี่ยมันจะทำให้ปลาป่วยแล้วก็ปลามันจะดูไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผมซึ่งถ้าเราติดฮีเตอร์เนี่ยมันสมมุติว่าอุณหภูมิมันจะ drop เนี่ยฮีเตอร์เนี่ยสมมุติว่าเราตั้งไว้เนาะฮีเตอร์ส่วนใหญ่จะค่อนข้างตั้งได้อยู่แล้วว่า เราจะตั้งให้อุณหภูมิในตู้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตั้งไว้เลยพออุณหภูมิ drop มาฮีเตอร์เนี่ยมันจะทำงานแล้วอุณหภูมิในตู้เนี่ยมันก็จะสูงกลับมาเป็นปกติแต่อันนี้ผมทิปให้ เป็นข้อย่อยอีกอันหนึ่งก็คือถ้าคนที่จะติดปลาบอลลูนผมอยากให้ติดแบบนี้ ติดไปด้วย อันนี้คือเทอร์โมมิเตอร์สำหรับตู้ปลา เพราะอะไรรู้ไหมที่ที่จะบอกงี้ ฮีเตอร์บางตัวนะครับผมผมบอกว่าบางตัวแล้วกัน บางยี่ห้อถ้ามันไม่ได้ราคาที่มันสูงมากเนี่ย คุณภาพเนี่ยมันอาจจะไม่ถึง เพราะฉะนั้นเราควรติดไว้ว่า เพราะว่าอันเนี้ยจากประสบการณ์ตรงตู้ปลาทองผมอะผมใส่ฮีเตอร์ไว้ ตั้งไว้ สามสิบ แต่พอฮีเตอร์ทำงานจริงๆอะอุณหภูมิมันได้แค่ ยี่สิบแปด เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นต้องไปปรับใช้ไม่ใช่ว่าโอ้ยตัวเลขฮีเตอร์มา ยี่สิบเก้า ปรับ ยี่สิบเก้า อย่าเชื่ออะไรมากนอกจากตัวเองนะครับผม ติดพวกเทอร์โมมิเตอร์ไว้ชัวร์กว่า จะเช็คแบบไหนก็ได้ ไม่อยากติดแบบนี้ก็หาที่จุ่มน้ำเอา อะไรก็ได้นะครับ ที่มันพอจะเช็คได้ ถ้าอยากจะให้มันแบบว่า เลี้ยงแล้วมันจบไม่ต้องเจอปัญหา พยายามเซตเรื่องพวกนี้ไว้ให้แบบว่าตั้งแต่แรกในการเลี้ยงระยะยาวเนี่ยปลาพวกนี้มันอยู่ได้เป็นปีอยู่แล้ว ในการเลี้ยงระยะยาวเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นปัญหานะครับผม ก็มาที่ข้อที่ห้านะครับผม ข้อที่ห้านี่คือการเลี้ยงปลาบอลลูนเนี่ยควรเปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละกี่ครั้งนะครับผม ผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน ถ้าอย่างอย่างตู้เนี่ยอันนี้สองตู้นี้ดูเนี่ย มันดูไม่ได้มีปลาที่แบบว่าเยอะมากนะครับผม มีแบบสองสามตัว บางตู้นี้ก็เจ็ดแปดตัวประมาณนี้ ซึ่งตู้ประมาณนี้ความหนาแน่นประมาณนี้กับอัตราการให้อาหารผมเนี่ย ตู้พวกนี้ผมจะเปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละครั้งเท่านั้น แต่แต่แต่นะครับ นี่ดูตรงดูตรงนี้นี่นี่สองตู้นี้เยอะๆนี่เห็นไหมหนาแน่นแบบประมาณนี้ หรือตู้ฝั่งซ้ายนี้ก็เหมือนกัน อย่างเงี้ยถ้าความหนาแน่นประมาณนี้ผมจะเปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละสองครั้ง แต่จงจำไว้เสมอนะครับทุกคนการเปลี่ยนน้ำปลา บอลลูน ควรดูดน้ำออกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จำคำนี้ดีๆนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่า ใส่น้ำใหม่แค่ เอาน้ำใหม่ออกเอ้ยไม่ใช่เอาน้ำเก่าออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรสมมติว่านี่ดูระดับน้ำ คือตรงนี้เห็นไหมนิ้วผมลดลงมาแค่นี้นี่แค่นี้พอ จำไว้ว่าเราดูดเราดูดน้ำเนี่ยเพื่อเราดูดแค่ขี้ปลาออกขี้ปลาเนี่ยคือตรงนี้นี่ข้างใต้มันจะเป็นฝุ่นๆอย่างนี้นี่อันนี้คือเขาเรียกว่าขี้ปลา นะครับนั่นเป็นฝุ่นๆแต่ว่าอันนี้ผมดูดไปแล้วแต่อันนี้เพิ่งดูดไปเมื่อวานเองนะเพราะว่าเห็นไหมว่าปลามันตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วมันความหนาแน่นมันสูง มันจะต้องเปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละครั้งถึงสองครั้งเพราะฉะนั้นเอาไปปรับใช้อย่าไปเชื่อใครว่าอาทิตย์ละครั้งถึงสองครั้งแล้วมันจะโอเครวมถึงผมด้วยเอาไปปรับใช้กันเอาว่าปลาของเพื่อนๆอยู่ในตู้เยอะขนาดไหนขี้ปลาในแต่ละอาทิตย์เยอะขนาดไหนนะครับผม หนึ่งถึงสองครั้งแล้วจำตัวเลขนั้นไว้นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเต็มที่นะผมว่าอย่าให้มันเกินห้าสิบแล้วอ่าใช่อันนี้อีกเรื่องนึงเลยเพิ่งเจอสดๆร้อนกับลูกค้าคือ เปลี่ยนน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงแต่การเติมน้ำเข้าไปใหม่เนี่ยเติมตู้มเดียวอย่างเงี้ยไม่ได้ มันจะช็อกทั้งหมดนะครับการเติมเดี๋ยวผมจะเปิดตู้ตู้ผมให้ดูนะว่าเวลาผมเติมน้ำเนี่ยผมเปิดน้ำความแรงขนาดไหน นี่ ดูนี่น้ำไหลแค่นี้ นี่ดูมือผม นี่น้ำผมไหลแค่นี้เวลาผมเปิดน้ำเข้าตู้นะจริงๆจริงๆช้ากว่านี้ด้วยนะ เนี่ยประมาณเนี้ย คือดูดน้ำออกเนี่ยเติมแค่นี้เห็นไหมดูความแรง จำไว้นะครับ ดูดน้ำออกถูกจริงแต่การเติมน้ำเข้าเติมไม่ถูกเช่นกันนะทุกคนไม่ใช่แบบตุ้มตามคือถ้าวันไหนที่มันรีบๆยุ่งๆนะไม่ต้องหาทำนะครับผมทำว่างๆครับตู้ปลาพวกนี้นะครับผม คือยิ่งเปิดน้ำช้าเท่าไหร่ปลาเรายิ่งแข็งแรงเท่านั้นนะครับมันจะยิ่งปรับตัวได้ดีนะครับผม เรื่องการเปลี่ยนน้ำจบไปแล้วนะทุกคนข้อต่อไปนะครับผมคืออัตราส่วนการเพาะพันธุ์ยังไงแล้วปลาพวกนี้มันเพาะพันธุ์ยังไงนะครับผมอ่ายกตัวอย่างตู้นี้ให้ดูแล้วกันเนี่ย การเพาะพันธุ์ของปลาบอลลูนนะเหมือนกับหางนกยูงเลยคือ ปลาพวกนี้เราแค่ปล่อยตัวผู้หรือตัวเมียนะครับคน ลงไปอยู่ด้วยกันเขาจะผสมพันธุ์กันเองตามธรรมชาตินะครับผม ซึ่งอัตราส่วนถ้าผมอยากจะแนะนำนะคือปลาบอลลูนเนี่ยมันจะมีทรงตัวผู้เนี่ยค่อนข้างหลากหลายแบบแต่ว่าถ้าอัตราส่วนที่แบบว่าเอาง่ายๆสำหรับมือใหม่เลย ผู้หนึ่งเมียสองเป็นอัตราส่วนที่ค่อนข้างสวยงาม ตัวเมียจะไม่ช้ำไปหรือถ้าสมมุติเราเอาไปแล้วผู้หนึ่งเมียสองแล้วเอ้ยตัวผู้มันไล่เก่งจังวะเราเพิ่มตัวเมียเอานะครับผมหลักการนี้ผมก็เคยพูดในเรื่องของปลาหางนกยูงไปว่า หรือว่าใครที่แบบว่าสะดวกหนึ่งต่อหนึ่งก็ลองเอาหนึ่งต่อหนึ่งไป ถ้าผู้ไม่ไล่ค่อยเติมผู้ถ้าผู้ไล่เยอะเกินก็เติมเมียคือปรับอัตราส่วนเอาเพราะว่านิสัยปลาแต่ละตัวเนี่ยบอกเลยว่าไม่เหมือนกันนะครับไม่มีทางเหมือนกันนะครับผม ไม่มีทางเหมือนกันผมบอกเลย คือให้ดูเอานิสัยปลาของแต่ละตัวปลาบางทีนะทุกคนอยู่ที่ฟาร์มเราเนี่ยไล่เก่งพอย้ายสถานที่ไปโดนน้ำใหม่ไปเจอฝูงอื่นเนี่ยอาจจะไล่ไม่เก่งมันเจอได้นะมันมัน เขาเรียกนะ มันมีร้อยแปดเหตุผลในการเจอนะครับผมเพราะฉะนั้นดูหน้าตาปลาของตัวเองเอานะครับผม ที่ข้อที่เจ็ดนะครับข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่ยอดนิยมไม่แพ้กับข้อแรกเลยนะคือปลาบอลลูนดูเพศยังไงนะครับมาดูกัน ผมจะสอนดูเพศนะทุกคนในนี้นะในโหลแขวนอย่าอย่าไปสนใจด้านหลังนะทุกคนในนี้ในโหลนี้นะเห็นไหมมันจะมีสองตัว มีตัวอ้วนกับตัวแหลมๆอ่าเราเริ่มดูกับตัวเมียก่อนเลยเพราะตัวเมียจะค่อนข้างสังเกตง่ายตัวเมียเนี่ยคือถ้าสมมติอายุเขาได้อันเนี้ยมันประมาณสี่เดือน ตัวเขาเนี่ยมันจะอ้วนตามธรรมชาติของตัวเมียแล้วตรงคีบใต้ท้องเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบป้านๆออกมาคือมันจะป้านมามันจะดูไม่ใช่แหลมๆเหมือนตัวผู้นะครับผม อันนี้คือทรงของตัวเมียส่วนตัวผู้เห็นไหมตัวเล็กๆเรียวๆแบบเนี้ย แล้วด้านด้านใต้ท้องเนี่ยมันจะเป็นคีบแหลมๆเห็นไหมใต้ท้องตรงท้องเนี่ยมันจะแหลมๆอันนี้มันคืออวัยวะเพศสืบพันธุ์ของตัวผู้นะครับผม มันจะเป็นแบบนี้มันจะแหลมๆคือการแยกเพศของปลาบอลลูนเนี่ยหนึ่งเลยเราดูเรื่องลักษณะปลาแต่อันเนี้ยลักษณะปลาเนี่ยมันอาจจะใช้ได้สัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวผู้บางตัวเนี่ยมันก็มีตัวผู้ทรงตัวเมียซึ่งมันอาจจะแยกค่อนข้างยากแล้วบางทีเนี่ย จากที่เคยเจอนะทุกคนคือบางทีแบบว่าอ่ะปลาสองเดือนเนี่ย เฮ้ยเพศดูออกมาเป็นตัวผู้แต่เลี้ยงไปเลี้ยงมากลายเป็นตัวเมียอันนี้ก็เคยเจอนะทุกคนเพราะว่าปลาบอลลูนเนี่ยบางทีมันต้องรอให้เพศเขานิ่งเนี่ยสัก สามถึงสี่ เดือนมันถึงจะเห็นเพศที่ชัดเจนมากๆนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ทุกตัวนะบางตัวเพศก็ดูชัดเจนตั้งแต่ช่วงเด็กๆมาแล้วแต่ตัวนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นการคัดแยกเพศในแบบเบื้องต้นละกันว่าตัวเมียเนี่ยคือมันจะอ้วนๆกลมๆเลยแล้วก็ตรงใต้ท้องเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมป้านๆออกมานะครับผมส่วนตัวผู้เนี่ยมันจะดูเรียวกว่าตามที่เห็นในนี้เลย แล้วก็ด้านล่างเนี่ยตรง มาคีบข้างล่างตรงท้องเนี่ยมันจะเป็นแหลมๆนะครับผมไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมตัวเมียใครที่มีปลาอยู่ที่บ้านลองสังเกตดูนะครับมันจะสังเกตได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับผม อ่ะข้อที่แปด ดูยังไง ว่าปลาท้องนะครับผมอ่ะดูตัวนี้ตัวนี้ อันนี้คือลักษณะของปลา ที่ไม่ได้ท้องเป็นแค่ลักษณะของปลาตัวเมียปกติ จะเป็นแบบนี้มาดูกันปลาท้องวิธีที่ดูง่ายสุดของปลาบอลลูนนะ ดูขนาดตัวทุกคน ตัวใหญ่เท่ากับท้องใหญ่แบบอ้วนอ่ะมาดูตัวนี้ นี่ อันนี้ท้อง เห็นไหมท้องมันใหญ่กว่าผิดปกติเลยนะครับผม มันดูอ้วนมันดูกลมกว่าปกติ แล้วเดี๋ยวนี้ท้องเขาก็มันก็จะเริ่มขยายขยายขยายไปเรื่อยๆพอลูกเขาเริ่มแบบออกมาได้แล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบว่าอ่ะเริ่มมีลูกออกมาแล้วนะครับผม แต่ลักษณะนี้คือลักษณะปลาที่กำลังตั้งท้องนะครับผม จับตาดูเขาไว้เดี๋ยวเขาจะออกลูกให้เห็นนะครับผม ประมาณนี้ ที่ข้อที่เก้านะครับผมคือปลาบอลลูนสมมติว่าเมื่อกี้เขาท้องเนาะออกลูกมาแล้วปลาบอลลูนกินลูกตัวเองไหมมาดูกันอันนี้ ผมเอาให้ดูอันนี้คือตู้ปลาบอลลูนเป็นม้าทองนะอันนี้เนี่ยเพิ่งออกลูกมาเมื่อเช้านะครับผมถามว่ามันกินไหมเนี่ยคือมันไม่ได้กินแบบว่ากินทันที คือมีกินบ้างเดี๋ยวก่อนแยกก่อนก่อนที่จะฟงก็คือตอบคำถามก่อนปลาบอลลูนกินลูกตัวเองแต่เนี้ยจากที่ผมทดลองมาเนี่ยอัตราส่วนในการกินเนี่ยน้อยกว่าหางนกยูงเยอะนะครับผม เนี่ยลูกเนี่ยมันยังว่ายได้อยู่เห็นไหมเล็กๆเนี่ยฝั่งนี้ก็มีเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันยังอยู่ในตู้อยู่นะครับผมคือมัน มันมีกินบ้างก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้กินดุขนาดนั้นนะครับผม ซึ่งถ้าใครที่แบบว่าอยากจะเลี้ยงแบบตามธรรมชาติอะแนะนำนะถ้าอยากจะเก็บลูกโดยที่เราแบบเอ้ยไม่ได้อยากจะแยกฉันไม่มีเวลาฉันอยากเลี้ยงสวยงามหาพวกไม้น้ำหรือวัสดุอะไรก็ได้ถ้าไม่อยากดูแลไม้น้ำก็ไปหาซื้อพวกหิน อะไรเนี่ยมาวางมาเป็นที่กำบังหลบภัยให้ลูกปลาบอลลูนนะครับผมมันก็จะช่วยได้ คือปลาบอลลูนเนี่ย ด้วยด้วยความที่ลูกมันออกมาตัวใหญ่ด้วยแหละมันเลยแบบว่า ไม่ได้แม่มันอะไม่ได้กินเลยเพราะว่ามันออกมาตัวใหญ่แล้ว แล้วพอมันตัวใหญ่อะปากของมันอะมันไม่กว้างพอแต่ถ้าหางนกยูงอะลูกมันจะออกมาตัวเล็กกว่าปลาบอลลูนเยอะแล้วมันจะมีโอกาสที่ ตัวแม่ปลาเนี่ยมันจะไปกินแต่ปลาบอลลูนเนี่ยจากที่ผมลองมานะลองมาหลายหลายบ่อยบ่อยมากแล้วคือหลายรอบมากแล้วคือ คลอดเนี่ยผมค่อยมาเก็บลูกในอีกสองสามวันที่หลังได้ นะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะครับผม วิธีที่ถูกต้องในการ เก็บลูกปลาคือพอเราเห็นแม่ปลาท้องท้องแก่แล้วจะคลอดแล้วเราเอาแม่ปลาแยกไปกักคลอด หาห้องกักคลอดก็ได้หรือจะหาเป็นแบบว่า ตาข่ายครอบไว้ทำเหมือนเป็นห้องกักคลอดเวลาลูกเขาออกมาเนี่ยมันก็จะว่ายออกมาตามรูนะครับ มันก็จะทำให้แบบว่าลูกปลาเนี่ยมีอัตรารอดที่สูงนะครับผมแต่ว่านี่ผมเอามาให้ดูว่า สำหรับใครที่แบบอยากจะเลี้ยงแบบง่ายๆไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมันสามารถทำได้แต่ก็ไม่ได้เป็นวิธีที่แนะนำอยู่ดีถ้าอยากเก็บลูกต้องแยกกักคลอดแม่ปลานะครับผม อันที่ข้อที่สิบนะครับผมข้อที่สิบคืออนุบาลลูกปลายังไงดีนะครับผมอันนี้ให้ผมแนะนำนะทุกคนอ่ะลูกดู ดูไซส์ของลูกปลาก่อน เราทำความเข้าใจกันทีละ step นี่ลูกปลาไซส์นี้อาหารที่เขาจะกินได้เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างเท่านั้น ดูลักษณะตัวเขานะมันเล็กแค่นี้เพราะฉะนั้นมันเล็กแบบนี้ปากมันจะเล็กเช่นกันอาหารที่ผมให้กินนะอาหารปั้นให้ได้อาหารเม็ดแบบผงให้ได้ แล้วเป็นอาร์ทิเมียที่เป็นอาหารสดนะครับให้ได้ คือปลาบอลลูนเนี่ยช่วงแรกมันโตไวซึ่งถ้าเราอยากให้เขาโตไวในช่วงแรกนะช่วงเนี่ยที่เขาแรกเกิดมาเนี่ยเราควรต้องให้กินอาหารให้มันถึงหน่อยเพื่อให้เขาขยายปากได้เร็วขยายตัวได้เร็วแล้วหลังจากนั้นอ่ะเราค่อยเปลี่ยนเป็นอาหารสดที่มันใหญ่กว่านี้เช่นไส้เดือนหรือไรแดงไรทะเลนะครับผม เพราะฉะนั้นการอนุบาลลูกปลาเนี่ย ให้แบบ อาร์ทิเมียอาหารสด หรือไรแดงหรืออาหารเม็ดอาหารปั้นให้ได้แล้วลูกปลาเนี่ยวิธีการเลี้ยงนะเออคำถามที่ผมเจอบ่อยมากเลี้ยงลูกปลายังไงดีครับไม่เคยเลี้ยงมาก่อนตื่นเต้นมากลูกปลาออกมา ถ้าอยากจะเลี้ยงต้องต้องแบ่งก่อน ถ้าเลี้ยงรวมกับแม่ปลาควรหาสถานที่ให้เขาให้เขาหลบนะครับผมแต่ถ้าอยากเลี้ยงลูกปลาให้โตเร็วนะจำคำนี้ไว้นะเลี้ยงให้ให้โตเร็วเราจะต้องเลี้ยงลูกปลาแยกกับแม่ปลาเท่านั้นและลูกปลาจะโตเร็วผิดหูผิดตาเลยนะครับผมเพราะว่าการที่เลี้ยงรวมกับปลาตัวใหญ่หรือปลาที่มันไซส์ต่างกันเนี่ย ปลาไซส์ต่างกันเนี่ยมันจะไปแย่งกินอาหารหมดแล้วลูกปลาเนี่ยจะแทบไม่ได้กินเลยมันก็ทำให้มันโตช้านะครับผมซึ่งถ้าอยากจะเลี้ยงโตไวแยกลูกปลาออกมา ให้อาหารตามที่ผมบอกไปเลยการดูแลเหมือนกันเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรกับมันมากการเลี้ยง การเลี้ยงพวกนี้เนี่ยผมพูดไว้ก่อนเลยทุกคน พยายามเซตสถานที่หรือการเลี้ยงเนี่ย ให้มันดีตั้งแต่แรกและการเลี้ยงเราเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบไปได้ง่ายนะครับผม ก็ฝากไว้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสิบข้อที่ผมอ่า list มาแล้วว่าเป็นคำถามยอดฮิตสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับผมแล้วก็ก่อนจะจบวันนี้เนี่ยผมจะแถมให้เป็นหลักสามข้อที่ผมยึดถือมาตลอดนะครับผมก็คือ อยากจะเลี้ยงปลาไม่ว่าหางนกยูงหรือปลาบอลลูนเนี่ย สามเรื่องนะทุกคนที่จำไว้ขึ้นใจเลยว่าให้ถ้าเราอยากเลี้ยงปลาให้มันแบบว่าตายน้อยป่วยน้อยไม่ต้องปวดหัวเนี่ยสิ่งที่ควรจะเซตหลักๆเลยนะหนึ่งเลยคุณภาพน้ำ ทำยังไงก็ได้ให้น้ำเนี่ยคุณภาพมันตามที่ผมบอกไปเลย พี เอช เจ็ดถึงเก้า น้ำเนี่ยรวมถึงเออใช่ค่าน้ำคือคลอรีนเนี่ยไม่มีอยู่แล้วมันต้องไม่มีอยู่แล้วแล้วก็ค่า พี เอช ระหว่างเจ็ดถึงเก้าส่วนเรื่องที่สองอุณหภูมิ หลายๆคนเนี่ยจะตกม้าตายตรงเรื่องนี้อุณหภูมิผมนิ่งครับแต่ไม่มีตัวนี้ ไม่มีเทอร์โมมิเตอร์แล้วจะรู้ได้ยังไงว่านิ่ง อันนี้ผมผมเซตไว้เนี่ย ตรงนี้มีนี่ดูนี่นี่มีนี่ฝั่งนี้มีนี่ นี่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 ก็มีอ่ะฝั่งนี้ด้วยนี่มี ดูเนี่ยโซนเดียวเนี่ยผมมีอยู่สามสี่ตัวนะครับผม คือใส่ไว้เพื่อเราอ่ะจะได้วัดผลได้ว่าเออเอ้ยบ้านเราโดนแดดตรงนี้นะช่วงนี้เท่าไหร่อะไรผมทำแบบนี้ไว้นะทำไว้ค่อนข้างละเอียดเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าไอ้สามเรื่องทั้งเรื่องอาอาน้ำอุณหภูมิเนี่ยสำคัญส่วนเรื่องที่สามเนี่ยคือเรื่องอาหารนะครับผมอาหารเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปให้อาหารเม็ดก็ได้อาหารสดก็ได้อาหารสดระวังเรื่องความสะอาดดีๆนะครับผมสามเรื่องนี้เป็นสามเรื่องหลักในการเลี้ยงทั้งปลาบอลลูนและหางนกยูงนะครับผมแต่ว่าผมว่าปลาอื่นๆนะก็เหมือนกันอย่างผมเลี้ยงปลาทองเป็นงานอดิเรกเนี่ยสามเรื่องก็สำคัญยิ่งปลาทองนี่เรื่องน้ำเนี่ยมาอันดับแรกเลยถ้าค่าน้ำ นิ่ง ทุกอย่างจบแล้วก็แถมอีกนิดนึงแล้วกันเป็นข้อเรียกว่าอะไร หนึ่งจุดหนึ่ง คุณภาพน้ำเนี่ยมันจะมีตัวช่วยก็คือพวกเรื่องอ่าจุลินทรีย์แต่จุลินทรีย์เนี่ยผมขอขอไม่ไปลง detail แล้วกันว่าตัวไหนเพราะว่าจุลินทรีย์ในท้องตลาดเนี่ยมีเยอะมากแล้วจุลินทรีย์เนี่ยอย่าใช้ผิดวิธีผมบอกกันเลยให้ดูนี่ อ่านี่เห็นตะกร้านี่ไหมตะกร้าขนมจีนผมว่าเดี๋ยวต้องมีคนถามในในคอมเมนต์เนี่ยผมชิงตอบก่อนเลย ตะกร้าเนี้ยมันเป็นตะกร้าขนมจีนที่มันจะเป็นวัสดุกรองอยู่วัสดุกรองที่ผมใช้เนี่ยมันเป็น ceramic ring ตัวนี้เนี่ย ceramic ring เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนอ่ะยังไม่เข้าใจบางคนนะคิดแค่อ๋อซื้อ ceramic ring ไปใส่ปุ๊บทุกอย่างจบไม่ใช่ ceramic ring คืออารมณ์เหมือนบ้านเป็นบ้านของจุลินทรีย์เพราะจุลินทรีย์เนี่ยเวลามาเนี่ยบางที่มาเป็นผงมาเป็นน้ำเรามาผสมน้ำใส่ไปจุลินทรีย์เนี่ยมันจะมีลักษณะเล็กๆเล็กมากซึ่งไอไอพวกวัสดุกรองเนี่ยเขาจะเรียกว่าวัสดุรูพุนซึ่งมันจะเป็นรูเล็กๆอยู่ในเนี้ยแล้ว จุลินทรีย์ที่เราใส่ไปเนี่ยถ้าเราใส่ไปโดยที่เราไม่มีพวกบ้านมันอยู่หรือวัสดุกรองเนี่ยมันจะไม่มีที่อยู่ แล้วจุลินทรีย์มันก็จะหายไปในอากาศนะครับผมเพราะฉะนั้นไอ้วัสดุพวกนี้มันจะเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ให้จุลินทรีย์เข้าไปอยู่เข้าไปบำบัดน้ำเหมือนถ้าอย่างใครที่เลี้ยงพวกปลาที่เป็นตู้ระบบหรือใช้กองบนเหมือนที่ผมใช้ของปลาขับปลาทองเนี่ย ด้านบนเนี่ยเราใส่เป็นพวกวัสดุกรองแล้วน้ำเนี่ยมันก็จะไหลผ่านไปเรื่อยๆผ่านจากตัวฟิลเตอร์กรองเศษมาตรงที่ตัว อาวัสดุกรองไหลมาถึง C-bar อะไรพวกนี้มันจะมีหลายแบบนะครับผมจุลินทรีย์เนี่ยหาซื้อได้ตามตลาดได้เลยลองดูยี่ห้อไหนก็ได้หาที่ชัวร์นะเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยก็มีบางยี่ห้อที่เขาทำแบบเลียนแบบเนี่ยดูดีๆนะครับผมจุลินทรีย์ระวังผมไม่ได้ไม่ได้มาแนะนำอะไรเรื่องจุลินทรีย์นะให้แบบว่ามือใหม่เลี้ยงง่ายๆนะครับผม แล้วก็ข้อดีของจุลินทรีย์หรือค่าน้ำเนี่ยที่ควรต้องระวังนะทุกคนก็คือเรื่องแอมโมเนียไนเตรตไนไตรคือถ้าสามค่านี้มันขึ้นจากการที่เราเลี้ยงปลาหรือการที่เราไม่ได้ดูดขี้ปลาหรือเปลี่ยนน้ำเนี่ยมันก็ทำให้แบบปลาป่วยปลาตายได้แต่จุลินทรีย์ที่ผมบอกไปเนี่ยมันจะไปกดพวกค่านี้ไว้ใครที่แบบว่ามีประสบการณ์เลี้ยงปลาทองอ่ะฟังเรื่องนี้น่าจะเข้าใจเพราะว่าถ้าเราใช้จุลินทรีย์อ่ะอัตราการเปลี่ยนน้ำของปลาทองอ่ะต่ำมากบางทีตู้ผมเนี่ยเดือนละครั้งสองเดือนครั้งบางสามเดือนครั้งแล้วแต่คือถ้าตู้มันเซ็ตแล้วทุกอย่างจบนะครับผมแต่ว่าของผมเนี่ยจริงๆอ่ะตู้บางตู้ของตัว ปลาบอลลูนที่ใส่จุลินทรีย์ไปก็แทบไม่ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับผมแต่ว่าบางทีขี้มันเยอะเกินนะครับผมบางทีเปลี่ยนปลาเปลี่ยนตู้ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ไปไปศึกษากันไปปรับใช้กันนะครับผม ก็สำหรับคลิป คิว แอนด์ เอ นะครับตอบคำถามในวันนี้นะทุกคนก็จะประมาณนี้เลย ถ้าเพื่อนๆนะครับผมมีคำถามสงสัยตรงไหน สามารถทักผ่านช่องทางไลน์ได้เลยนะครับแอด Farmluxguppy นะแล้วประกาศครั้งสำคัญนะครับผมของฟาร์มเรานะครับผมก็คือ อ่าตอนนี้เนี่ยเรามีกลุ่มลับเฉพาะของ ลูกเพจหรือว่าลูกฟาร์มเราไม่ได้ลูกฟาร์ม เพื่อนๆที่ซื้อจากฟาร์มเราหรือสนใจปลาฟาร์มเรานะครับเราจะมีกลุ่มเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์กับตัวสแกน คิว อาร์ Code ไว้ให้ มันจะอยู่ในไลน์เราจะเรียกว่าห้อง Open Chat นะครับผมคือใครที่แบบว่ามีลิงก์ตรงนี้หรือว่ามี คิว อาร์ Code ตรงนี้เนี่ยสามารถเข้ากลุ่มในกลุ่มเนี่ยมีอะไร หนึ่งเลยปลาเนี่ยถ้าผมคัดขึ้นมาผมจะส่งให้ดูในกลุ่มนี้ก่อนนั่นหมายความว่า ในกลุ่มเนี่ยจะเห็นหัวข้อก่อนอันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นข้อดียอมรับเลยว่าในกลุ่มเนี้ยมีแต่ข้อได้เปรียบแล้ว มันจะมีปลาบางชุดที่ผมเปิดเดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่างให้ดู อันนี้อันนี้เปิดไปแล้ว คนที่ดูคลิปเนี้ย ช้ากว่าคนอื่นนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าอยากทันรีบเข้าไป อ่าในไลน์มันจะเป็นห้องนี้ทุกคน นี่ฟาร์มรักมอลลี่เห็นไหมในกลุ่มนี้เนี่ยมันก็มีเพื่อนๆสามารถพิมพ์ถามตรงนี้ได้เลยหรือว่าผมอาจจะส่งพวกสลิปเข้าไปนี่อันนี้มีเปิดราคานี่นี่ดูตัวนี้นี่ Red Head ผู้หนึ่งเมียสองราคา สามพันห้าร้อย บาทนี่นะครับผมนี่ นี่นะครับของจริงนะครับนี่ตัวจริงนะครับผมอยู่นี่ไม่ได้โกงไม่ได้เป็นมิจฉาชีพนะครับทุกคนกลุ่มนี้กลุ่มจริงฟาร์มรักแอนด์มอลลี่นะครับทุกคน อย่าลืมอย่าไปเข้ากลุ่มมั่วดูจากอ่าตัว คิว อาร์ Code ตรงนี้เท่านั้นนะครับผมในกลุ่มนี้จะประกอบไปด้วยอย่างที่ผมบอกเห็นปลาก่อนใครโปรโมชั่นจะแจ้งแค่นี้เท่านั้น ในใน YouTube เนี่ยจะไม่มีโปรโมชั่นแบบนี้นะเห็นไหมว่าใครที่ติดตามในเพจหรืออะไรก็ตามอ่ะไม่มีเห็นนะไอตัว Red Head เนี่ยสามพันห้าไม่มีแค่คนในกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นอยากดูปลาดีๆหรือว่าอยากแบบว่าโปรโมชั่นหรือว่าชุดที่ผมจัดไว้เนี่ยเข้ากลุ่มนี้ได้เลยนะครับมีทุกแบบเลยอยากได้แบบไหนหรือว่าคนที่อยากได้ปลามีเอ้ยพี่ครับผมมีงบ ห้าพัน ผมอยากได้ประมาณนี้ทักเข้ามาในกลุ่มผมมาจัดเซตให้ในกลุ่มนะครับอันนี้ในกลุ่มเท่านั้นนะครับทุกคน แล้วอย่าลืม อ่าการโอนเงินเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีของณัฐริกากับวัฒอ่าณัฐริกากับสิครินเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ของเราจะมีสแกน คิว อาร์ Code ที่เป็น Farmluxguppy นะครับผมแต่ถ้าใครไม่ชัวร์นะครับผมเบอร์ผมนะศูนย์ แปด ห้า ห้า หก สาม เก้า หก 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 ถ้าจะโอนเงินแล้วไม่ชัวร์อุ้ยทำไมมันดูแปลกๆดูคุยไม่รู้เรื่องโทรมานะครับผมคือถ้าผมคุยเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าอ่ะเราจะไม่เกิดการโกงเกิดขึ้นเพราะก่อนหน้านี้ช่วงช่วงปลาหางนกยูงเนี่ยเราก็มีแบบว่าเพจปลอมกับพวกพี่มิตรนะครับผมเข้ามาปลอมตัวเป็นเราแล้วก็มีแบบว่าผู้เสียหายเข้าไปผมไม่อยากให้เหตุการณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นนะครับผมก็ฝากไว้ แต่ว่าการสั่งถ้าใครเอ้ยไม่สะดวกเข้ากลุ่มสั่งปลาเนี่ยก็สามารถสั่งเข้าช่องทางเดิมได้เลยก็คือ Farmluxguppy นะครับ S I F A R M L U X G U P P Y นะครับผม ก็ฝากเข้ามา อ่า add ตรงนี้แล้วก็พูดคุยกับเราผ่านตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อปลาสอบถามปัญหาปลาหรือเรื่องอื่นๆเนี่ยแล้วก็พิกัดฟาร์มนะครับผมตอนนี้นะปัจจุบันนะครับผมเรามีที่บางนาเท่านั้นนะครับผมที่ให้เปิดเข้าชมนะทุกคน ฟาร์มเนี่ยเรามีสองที่ แบริ่งกับบางนาแต่ที่ที่จะให้เข้ามาซื้อปลาหรือมาเลือกปลาเนี่ยตรงนี้เนี่ย ที่บางนาเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาฝากนัดเวลาล่วงหน้านะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมถ้ามีคำถามอะไรเม้นลงใต้คอมเมนต์ได้เลยหรือถ้าอยากต้องการตอบด่วนโทรก็ได้หรือว่าเข้าไลน์ก็ได้แล้วก็อย่าลืมนะครับกลุ่มของเรานะครับฟาร์มรักมอลลี่นะครับผมอ๋อแต่ว่าอ่าคนที่ดูหางนกยูงในคลิปนี้เนี่ยในกลุ่มนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีเปิดปลาหางนกยูงที่เป็นจัดเซตด้วยนะคือกลุ่มนี้หลักๆเลยคือมันจะเป็นจัดเซตซะมากกว่านะครับผม หรือว่าบางตัวที่แบบอ่าตัวมันเป็นตัวกันก็จะดูก่อนใครนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับทั้งทุกช่องทางของเราเลยฝากไปกดติดตามฝากกดไลค์ไว้นะครับพวกคอนเทนต์เนี่ยก็มีลงใน TikTok หรือว่าในทางบ้านฟ้าทุกวันนะครับผมมีทุกวันนะครับก็ไปกดติดตามไว้ได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ